ก็ขอกราบสวัสดีร่วมกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ใน แอป Wallet นะทุกคนแอป Wallet นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการ หาเงินนะครับเข้ากระเป๋า Wallet กันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะย้ำสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับผมทำไปหลายคลิปแล้วนะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อทำการทำแบบสอบถามนะทุกคนทำแบบสอบถามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับมันอาจจะเหลือก็ได้นะมันอาจจะเหลือก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆทำได้นะทุกคนขั้นต่ำคือหนึ่งบาทนะทุกคนหนึ่งบาทนะครับสูงสุดถึงสิบบาทเลยนะตรงนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนะทุกคนเพราะของผมมันน่าจะเหลืออยู่นะผมคิดว่ามันน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่อันนะทุกคนเพราะ จะลองเล่นดูนะครับของเพื่อนๆอาจจะเหลือเยอะก็ได้นะทุกคนอาจจะเหลือเยอะก็ได้นะครับผมก็ เลยจะทำคลิปรีวิวลองดูนะทุกคนทำคลิปลองดูนะเพราะเกมนี้นะครับ เพราะแบบสอบถามนี้นะครับเป็นแบบสอบถามฟรีนะทุกคนในแอป True Money Wallet นะครับถ้าใคร อยากเล่นนะคะทุกคนก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไปที่ Play Store นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ True Money Wallet นะครับหลังจากนั้นกดดาวน์โหลดนะทุกคนก็ทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอคำว่าร้านค้าออนไลน์นะทุกคนบางคนก็เคยทำไปแล้วนะทุกคนเพื่อนลองทำอีกลองดูนะทุกคนทำอีกลองดูเผื่อมันจะ ได้อีกก็ได้นะทุกคนเพื่อนลองเช็คดูนะตรงนี้นะก็ทำการเลื่อนไปทางด้าน ขวามือนะทุกคนเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับก็จะเจอคำว่าซื้อ gadget gamer นะครับตรงนี้ซื้อ gadget gamer นะครับก็ให้เพื่อนทำการคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนกดคลิก เข้าไปเลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะขึ้นแบบนี้นะครับตัวด้านล่างนะครับก็จะเขียนบอกว่าเลือกหมวดหมู่นะเลือกหมวดหมู่นะครับก็ ขยับตรงนี้นะครับมันสามารถเลื่อนได้นะทุกคนเลื่อนไปทางขวานะทุกคนขวามือสุดเลยนะครับก็จะเจอคำว่าตอบได้เงินนะทุกคนตอบได้เงินนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนกดคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับถ้ามันมีนะทุกคนถ้ามันมีนะครับก็จะเจอเหมือนผมเลยนะครับถ้าไม่มีมันก็จะไม่เจออะไรนะทุกคนมันจะไม่เจออะไรนะเพื่อนๆลองเช็คดูนะทุกคนไม่เสียหายอะไรนะทุกคนไม่เสียหายอะไรนะครับก็ลองเช็คดูได้นะสำหรับคนที่อยากหาเงินเข้ากระเป๋า wallet นะตรงนี้นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนก็ทำการกดคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับก็ หากคุณไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับคุณก็จะได้รับหนึ่งบาทนะทุกคนแต่ถ้าคุณผ่านการคัดเลือกนะครับคุณก็จะได้รับสิบบาทนะทุกคนสิบบาทนะครับก็กดรับสิทธิ์ไปเลยนะ ก็เน็ตค่อนข้างช้านะทุกคน นี่นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดคลิกข้ามไปนะทุกคน กดคลิกข้ามไปนะครับ โอเคนะครับ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำแบบทดสอบกันนะทุกคน ตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนบอกว่าโปรดระบุเพศนะครับ เพียงคำตอบเดียวนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเอาเพศชายละกันนะทุกคนนี่นะครับ กดคลิกข้ามไปเลย นี่นะ กดเข้าไปเลยนะ อะไรอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคนมัน เนื่องจากคุณไม่ผ่านการคัดเลือกนะทุกคน จากการตอบแบบสอบถามคุณจะได้รับหนึ่งบาทภายในเจ็ดวันอ่ะ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหลืออ่ะทุกคน ก็ เพียงคลิกแค่ครั้งเดียวนะทุกคน โอ้อะไรเนี่ยทุกคน เออนะ ถ้าเพื่อนอยากลองทำดูก็ลองทำได้นะทุกคน นี่นะ กดครั้งเดียวอ่ะทุกคน กดครั้งเดียวเราก็ไม่ผ่านเลยอ่ะ มัน ผมน่าจะเลือกผู้หญิงอ่ะทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะเลือกผู้หญิงอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดูนะครับ เติมเงินหนึ่งบาทนะครับ ตรงนี้นะ เราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากลองทำดูก็ทำได้นะทุกคน ทำได้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะทุกคน ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นพวกนี้นะ นี่นะครับ กดเสร็จสิ้นไปเลยนะ มันก็จะเขียนบอกว่า ประวัติการซื้อนะครับ คูปองพร้อมใช้นะทุกคนนี่นะครับ คุณได้ใช้รับหนึ่งบาทนะทุกคน เนื่องจากไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับ จากการตอบแบบสอบถามนะทุกคนเกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องแต่งกายนะทุกคนตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ผ่านนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะผ่านการคัดเลือกก็ได้นะทุกคนตรงนี้นะครับ ผมทำไปเยอะอยู่อ่ะทุกคนนี่นะ ผมได้แต่หนึ่งบาทนะทุกคนมันได้แต่หนึ่งบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ลองทำดูนะทุกคนผมก็ทำคลิปไปบ่อยอยู่นะ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ติดตามมาใหม่นะครับ หรือ คนที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะ ผมก็ทำไปเยอะอยู่นะ ส่วนมากได้แต่หนึ่งบาทนะทุกคน สิบบาทนี่ ไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่ค่อยมีอ่ะทุกคนนี่นะ ก็ส่วนมากก็จะได้หนึ่งบาทแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะ ลองทำดูได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับคนที่อยากลองทำดูนะครับ ก็ สามารถทำได้นะทุกคน ถือว่าง่ายนะทุกคนถือว่าง่ายนะครับ เพียงแค่คลิกครั้งเดียวนะครับ เราก็ได้เงินเข้ากระเป๋า wallet แล้วหนึ่งบาทนะทุกคน เออ มันจะง่ายขนาดไหนอ่ะทุกคน แค่คลิกครั้งเดียวเองนะทุกคน โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาสอนเพื่อนทำการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับคนที่อยากทำลองดูก็ทำได้เลยนะทุกคนโอเคนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ